สวัสดีครับ ก็อยู่กับหนึ่งหกแปด VIP นะครับรายค่ายสามแปดแปดโกนะครับท่านผู้ชม สอง เค ไปที่แดงนะ มาดูว่าไม้นี้จะเป้งปังให้เราหรือเปล่านะท่านผู้ชม มีเก้ากับสามซะด้วย รอดปะ จึ๊บ อือหือหกครับ โอ้โหเขาแปดเราสอง โดนไม้แรกอะท่านผู้ชม เรียบร้อยเลย โอ้โห เอาเรื่องจัด สี่ เค ด้วยไม้นี้ รู้เรื่อง <laughs> จังหวะนี้รู้เรื่องนะครับท่านผู้ชม แปด โอ้โหเราเก้าครับสวยงามไม้นี้ ไม้นี้นี่สวยงามนี่ครับท่านผู้ชม สวยงามแบบว่าเป้งป้างเลยนะ สี่ เค ด้วยไม้นี้ฮะ เอาเรื่องจัด น้ำเงิน หนึ่งจุดห้า เค ครับท่านผู้ชม น้ำเงิน หนึ่งจุดห้า เค นะครับ มาดูว่าจะมาหรือเปล่า สวยๆงามๆมาทีนะครับท่านผู้ชม สวยๆงามๆมาที เปิดมา โอ้โหหน้าเก้าหน้ากงด้วย รอดมาเรา สามครับ หนึ่งเข้าไป สองเข้าไป โอ้โหเขาเก้าเลยเหรอท่านผู้ชม ไม่รอดนะ ลุยต่อนะครับท่านผู้ชม ลุยต่อเลยแล้วกันว่าจะมาหรือเปล่านะไม้นี้นะ ไปที่น้ำเงินนะครับ สาม เค ด้วยอะ ไม้นี้ สาม เค นะครับ ขอแบบว่า แจ่มๆสักหน่อยนะท่านผู้ชม แปดด้วยกงกงมา โอ้โหหนึ่งกับสามสวย เหยียบเหยียบกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมเปิดนี้นะ เหยียบเหยียบกันไปเลยนะครับ มาดูว่า จะต่อหรือเปล่า อ่ะ ลองเชิงไปเบาๆนะครับท่านผู้ชม ลองเชิงไปเบาๆนะ จะมาหรือเปล่า กดดิ เออ <laughs> หกสองไม่รอดว่ะอ่ะแยกย้ายก่อนท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ